สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับในช่องของผมนะครับ Yak DD นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับ เรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ยนะฮะมันเชื่อมโยงมาจากวันที่คุยกับพี่บีนั่นแหละครับว่าเอ้ยซัมเมอร์นี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนาะตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลก็ยังดูเงียบเชียบเหลือเกินนะครับการเข้ามา ทั้งโครงสร้างระดับสูงหรือใน part ของฟุตบอลนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนำโดยอาร์เนอร์ สล็อตที่เข้ามาแทนที่ของเยอร์เกน คล็อปในตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่บีเล่าถึง ซัมเมอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ว่ามันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นแหละหลังจากที่บิลแชงคีนั้นวางมือไปแล้วก็เป็นบ๊อบเพสลีย์ครับขึ้นมารับหน้าที่แทนในการคุมทีม ซึ่งเหมือนกันเลยครับ บรรยากาศมันคล้ายๆกัน เพราะว่าความยิ่งใหญ่ของ The Shank คือผู้สร้างและบ๊อบเพสลีย์นั้นเป็นผู้สานต่อ แต่ปีแรกก็คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า ต่อให้ความยิ่งใหญ่หรือ เกียรติยศต่างๆของบ๊อบเพสลีย์มันมากมายขนาดไหนแต่ปีแรก ก็ยากเหมือนกันครับ เพราะเป็นปีเดียวในยุคของเพสลีย์ที่ไม่มีแชมป์ติดมือครับ เกิดอะไรขึ้นในการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น กับซัมเมอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมว่าเป็นการเรียนรู้อดีตแล้วกันครับว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลมันเคยมีช่วงเวลาตรงนั้นนะมีการเปลี่ยนถ่ายครั้งสำคัญนะแล้วมันก็ไม่ได้ยากต่อให้คนที่เข้ามาแทนที่ จะเป็นคนในที่รู้ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างบ๊อบเพสลีย์ก็ตาม วันนี้เดี๋ยวพาไป ไล่เลียงในช่วงเวลาตรงนั้นแล้วกันครับ ผมว่าเริ่มแบบง่ายๆก็คือเผื่อหลายๆคนอาจจะเอ๊ะบิลแชงคลีย์คือใครครับอะไรประมาณนั้นเนาะ ผมว่าถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะคุ้นชื่อของบิลแชงคลีย์อยู่ ถ้าเราจะขมวดให้มันแบบ เห็นภาพชัดๆก็คือ บิลแชงคลีย์เป็นผู้ปลุกวิญญาณ ให้สโมสรแห่งนี้ครับ ลุกขึ้นมาสู่ความยิ่งใหญ่ แล้วก็เข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า สมัยที่ลิเวอร์พูลยังอยู่ลีกรองอยู่ก็คือดิวิชั่นสองณเวลานั้น เข้ามาแบบ คือไม่ใช่เปลี่ยนแค่ เรื่องของฟุตบอลครับแต่เปลี่ยน แนวความคิด ทัศนคติความเชื่อ และการวางเป้าหมายใหม่ให้ทุกคนเห็นภาพชัดตรงกันว่าเราจะไป ถึงจุดสูงสุดได้อย่างไรโดยวิธีการของเขานั่นแหละครับ เขาสร้างใหม่หมดเลยครับฟุตบอลใหม่ของลิเวอร์พูลเล่นบอลบนพื้นมากขึ้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสโมสร แม้กระทั่งสนามซ้อมเมลวูดในวันแรกที่แชงเข้ามามันเคยมี คำกล่าวประมาณว่า มันเหมือนกับเป็นโรงเรียนร้างไปแล้ว คือสภาพอุปกรณ์สนามหญ้าคือทุกสิ่งอย่างมันแบบมันเละเทะไปหมด แชงเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับ ทำให้ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างมันดีขึ้น อุปกรณ์การซ้อมดีขึ้น ความทันสมัยในการเล่นฟุตบอลดีขึ้น ยุคนั้นเนี่ยฟุตบอลอังกฤษมันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าแค่ kick and hope ครับ ซึ่งเข้าจริงๆเนี่ยนะครับช่วงแรกๆของแชงคลีย์กับลิเวอร์พูลมันก็ยังคล้ายๆแบบนั้นแหละครับแต่มันเติมด้วยการเป็น kick and hope ที่มี ที่ hope ที่แบบมันมีความหวังมากกว่า แล้วก็เติมในเรื่องของการเล่นบอลบนพื้นมากขึ้น การสร้างตรงนั้นแหละครับทำให้แชงคลีย์ได้รับการยอมรับอย่างมากพาทีมเลื่อนจากดิวิชั่นสองขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งได้ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพแชมป์ถ้วยยุโรปถ้วยเล็กอย่าง ยูเอฟ่าครับเกือบเกือบสิบห้าปีครับ ที่แชงคลีย์นั้นสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมา แล้วกำลังอยู่บนเส้นทางที่ จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จก้าวที่มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถึงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นั่นแหละครับที่แชงรู้สึกว่า ถ้าเอาแบบเปรียบเทียบกับเยอร์เกน คล็อปผมว่าคล้ายๆกัน ก็คือหมดพลังครับ หมดพลังที่จะขับเคลื่อนให้ทีมทีมนี้เนี่ย มันมีความ fresh มันมีความกระตือรือร้นมันมีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งแชงแทบจะแบบ ไม่เหลือพลัง ที่จะผลักดันตรงนั้นแล้วครับ เขายอมรับแล้วก็ ตัดสินใจอำลาทีม ในช่วงซัมเมอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดย ทิ้งถ้วยรางวัลสุดท้ายก็คือ เอฟ เอ คัพปี เจ็ดสี่ นั่นแหละครับ ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป สามศูนย์ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นครับทุกสิ่งอย่างมันเหมือนเกิดขึ้น ภายในสโมสรมากกว่าณเวลานั้นประธานสโมสร คือจอห์นสมิธครับเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งและเขาก็รู้สึกว่า ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่มันปลอดภัยอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน มันก็ต้องเป็นคนภายในที่ถูกผลักดันขึ้นมา ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยแคนดิเดตเดียวที่ถูกพูดถึงก็คือบ๊อบเพสลีย์ครับ เพสลีย์เนี่ยเข้ามาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ ซึ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอสงครามโลกพอดีครับ สงครามโลกครั้งที่สองกว่าได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลก็คือหลังจากที่สงครามจบแล้วแล้วก็อยู่โยงมาครับจากนักเตะ ขยับขึ้นมาเป็นทุกตำแหน่งดีกว่าในสโมสรทีมชุดใหญ่ หมอนวดนักกายภาพ รูปปั้น ที่อยู่หน้าสนามแอนฟิลด์ ตรงหน้า shop store นะครับ ร้านขายของที่ระลึกถ้าถ้าใครเคยไป ก็จะเห็นรูปปั้นของของบ๊อบเพสลีย์ที่แบกเอมิลินฮิลส์อยู่ มันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ เพสลีย์ยังรับหน้าที่เป็นทั้งนักกายภาพแล้วก็เป็นหมอประจำทีม คือทำทุกตำแหน่งครับ ขยับขึ้นมาเป็นโค้ชทีมสำรองขยับขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ กระทั่งถูกผลักดันขึ้นมาเป็นมือขวาครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม ของบิลแชงคลีย์ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ควรได้รับโอกาส เขาคนที่เหมาะสมที่สุดครับ เพราะ รู้ทุกสิ่งอย่าง รู้จักทุกคนภายในทีมรู้จักวัฒนธรรมองค์กรรู้จัก ความเคลื่อนไหวและการเติบโตของสโมสรแห่งนี้ อยู่มาทุกช่วงเวลา อยู่มาก่อนบิลแชงคลีย์ด้วยซ้ำไป แต่ณเวลานั้นมันก็ไม่ได้ง่ายครับ นอกจากประธานสโมสรอย่างจอห์นสมิธแล้วยังมี ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงอย่างปีเตอร์โรบินสันครับที่พยายามจะเกลี้ยกล่อม เพราะตอนแรกในการไปยื่นข้อเสนอให้กับบ๊อบเพสลีย์เพสลีย์ตอบ no เลยครับไม่ครับไม่เอา เขารู้สึกว่ามันมันไม่ถูกจริตกับเขาเอาแค่การรับมือกับสื่อ ไอ้ตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งในเหตุผลแล้วกันครับ ที่ว่าทำไมในซีซั่นแรกของบ๊อบเพสลีย์มันถึงดู ตะกุกตะกักเหลือเกิน เพราะเขาต้องปรับตัวใหม่หมดเลยครับ จากที่ เป็นคนอยู่ เบื้องหลัง คอยทำงานรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง สนับสนุนบิลชังคลีที่ยืนอยู่ข้างหน้า แล้วชังคลีนั้นโอ้โห บารมีภาพลักษณ์การรับมือกับสื่อคำพูด หรือวาทะในการให้สัมภาษณ์ต่างๆมันมันโดดเด่นมากๆไม่ต่างกับเยนคล็อปครับคล้ายๆแบบนั้นเลย แต่พอเพสลีย์ขึ้นมาเนี่ย เอาแค่วันแรกในการในการเจอกับสื่อ ปีเตอร์โรบินสันครับบอกว่าเหมือนคุณให้ควีนอลิซาเบธครับไปรับมือกับพายุลูกใหญ่สักสิบลูก คือเป็นคนที่สงบเสงี่ยม เยือกเย็น นิ่ง ไม่ค่อย พูดจาหรืออะไรมากมาย แต่พอคุณมาอยู่หน้าสื่อคุณไม่พูดไม่ได้ครับ มันเหมือนเขาโดน พายุบุแคมมาแบบทุกทิศทาง โรบินสันบอกว่า เขารู้ว่ามันจะเจอสถานการณ์แบบนี้ครับแล้วก็รู้ว่าทำไมบ๊อบเพสลีย์ถึง ถึงตอบปฏิเสธในตอนแรกในการผลักดันขึ้นสู่มาเป็นผู้จัดการทีม เพราะด้วยบุคลิกของเขาอ่ะ เขาไม่ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองเอ่อ มีความสามารถมากพอที่จะ รับมือกับบทบาทผู้นำแบบนี้หรือต้องรับมือกับความรับผิดชอบก้อนใหญ่ๆแบบนี้ จนทั้งต้องถึง ผู้บริหารระดับสูงครับ ประธานสโมสรอย่างจอห์นสมิธต้อง ลงมาพูดคุยเอง และเพสลีย์ก็ตอบตกลงครับ แต่มันก็เป็นการตกลงที่ทุกคนรู้ครับว่า มันจะต้องเกิดอะไรขึ้น ภาพในหัวที่คาดการณ์ว่าในวันที่เพสลีย์ แถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนคาดการณ์เลยครับก็คือแบบ โอ้อะไรครับเนี่ย <laughs> ถามนู่นถามนี่คือเหมือนโดนพายุแบบมาทุกทิศทางจริงๆครับ มันก็เลยเป็นการเริ่มต้นการทำงานที่ดูยากลำบากมากในการปรับตัวเฉพาะตัวของเพสลีย์ด้วยนะครับ ในการปรับตัวของเขาอ่ะที่เขาไม่เคยยืนอยู่ข้างหน้าเลย แต่ทำงานเบื้องหลังมาโดยตลอดทำงานอย่างเข้มข้นเคร่งครัดประสบความสำเร็จแต่พอมายืนอยู่ข้างหน้ามันอีกแบบนึงครับแล้วมันก็เลยเถิดไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแล้วครับ แต่มันคือเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากร เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า มันต้องรับผิดชอบก้อนใหญ่มากขึ้น งานของเขามันก็เลยมากขึ้น และมันคือขวบปีแห่งการปรับตัวจริงๆครับที่ทำให้เพสลีย์นั้น ไม่สามารถพาทีมไปถึงแชมป์ได้เลย ยกเว้นแค่ถ้าเราจะนับ โล่การกุศลอย่าง Charity Shield ได้ครับมันเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ในยุคของเพสลีย์แต่ถ้าถ้วยแบบถ้วยหลักนะครับ ลีกดิวิชั่นหนึ่ง เอฟ เอ คัพลีกคัพ หรือแม้กระทั่งฟุตบอลยุโรปอย่างคัพวินเนอร์สคัพ ไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยครับไม่ได้แชมป์เลย หลักๆก็คือตัวของเพสลีย์เองนั่นแหละครับที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ในการออกมาอยู่เบื้องหน้า หรือการเปลี่ยนแปลงของทีม มันก็เต็มไปด้วย ช่วงรอยต่อครับ นักเตะตัวหลักในยุคของชังคลีก็ค่อยๆโรยราไปนะฮะอาจจะอยู่คือยังใช้งานได้อยู่ครับแต่ก็ไม่ได้แบบ อยู่ในช่วงที่พีคที่สุด เหมือนในตอนที่ชังคลีคุมทีม ไม่ว่าจะเป็น เอมิลินฮิลช์คริสโรเรอร์อเล็กลินเซ่ ไล่มาถึงไบรอันฮอลล์ หรือแนวรุกก็ยังอยู่ครบนะฮะเควินคีแกนจอห์นโตแชกเดวิดแฟร์ครับ ยังอยู่ครบหมดเลยครับ แต่ก็ยังเป็นปีที่มันยังไม่ได้พีคที่สุด หรือนักเตะตัวใหม่ที่ย้ายเข้ามา เป็นซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูลซื้อตัว ถ้ามองผลงานระยะยาวนะครับ เป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่ามากๆอย่างเช่น ฟูลแบ็กดาวรุ่งที่ชื่อว่าฟิลนิล ย้ายมาจากนอร์ทแฮมป์ตันครับ ก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทรีแม็กเดอร์มอตครับห้องเครื่อง อย่างเท่เลยครับจากนิวคาสเซิลก็ย้ายมาในปี เจ็ดสี่ ไล่ไปถึง big deal ครับในปีนั้นก็คือเรย์เคนเนดีครับ กองหน้าฟอร์มจัดมากของอาร์เซนอลก็ย้ายมาในปี เจ็ดสี่ แต่ซีซั่นแรกอะแต่ละคน มีขีดจำกัดหมดเลยครับ พูดง่ายๆคือมีปัญหาหมดเลย อย่างฟิลนิล ย้ายเข้ามา จากนอร์ทแฮมป์ตัน ทีมระดับเล็กขึ้นมาสู่ ลีกสูงสุดทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูล แล้วก็ ด้วยความเป็นเด็กอยู่เป็นดาวรุ่ง มันไม่มีทางที่จะ แจ็คพอตแตกหรือโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทันทีครับเพราะว่าผลงานหรือมาตรฐานของตัวหลัก ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งของลิเวอร์พูลในยุคนั้นก็คือคริส รอเรอร์กับอเล็กลินเซ่ ฟิลนิวก็จะคอยสลับ ลงเล่นครับ ด้วยความเป็นดาวรุ่งนะครับ มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเปรี้ยงปร้างหรือ แจ้งเกิดประสบความสำเร็จโดยทันที แต่ในระยะยาวเนี่ยฟิลนิวคือแบ็คขวาระดับตำนานของลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นกองหลังที่ยิงประตูแตะ เกินหลักหกสิบลูก เป็นจอมสังหารจุดโทษที่เยือกเย็นและไว้ใจได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปีแรก สะบักสะบอมครับ ติดขัดเหลือเกิน กว่าจะก้าวข้ามมาได้ เทอร์รี่แม็กเดอร์มอตอันนี้คือเรื่องการปรับตัวเลยครับจากนิวคาสเซิลย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล ทุกสิ่งอย่างใหม่หมดบางคนก็บอกว่าโอ้แค่เรื่องการปรับตัวมันน่าจะต้องใช้เวลาแบบ ไม่น่าเกินสามเดือนหกเดือนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนี่ย แต่ ถ้าถามผมมนุษย์เรามันก็ ไอ้เรื่องตรงนี้มันมันไม่มีขอบเขตที่มันชัดเจนว่า เออปรับตัวสามเดือนแล้วคุณจะเก่งได้เลยทันทีหรือต่อให้คุณเก่งมาแล้ว อ่ะปรับตัวได้แค่สองเดือนให้เวลาแค่สองเดือน มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ย้ายถิ่นฐานย้ายบ้าน สิ่งแวดล้อมใหม่ ผู้คนใหม่ มันมีผลหมดเลยครับแล้วแม็กเดอร์มอตซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลก็ พูดง่ายๆคือแค่ดัดดาดครับธรรมดา ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ ไล่ไปถึงความหวังใหญ่ก็คือเรย์เคนเนดีนี่แหละครับ ย้ายมาจากอาร์เซนอลในนามการเป็นกองหน้านะฮะ ถูกคาดหวังไว้สูงมากครับ แต่พอมาเล่นแล้วไม่ได้ครับซีซั่นแรก ที่สำคัญคือสุดท้ายแล้วอ่ะถัดจากนั้น มันเป็นการพลิกชีวิตของเรย์เคนเนดีไปเลยครับ จากกองหน้ากลายมาเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย ที่มีชั้นเชิงและมีคลาส ไม่ได้เป็นตัวริมเส้นที่แบบกระชากลากเลื้อยสับขาหลอกถึงเส้นหลังแล้วเปิด มีความเร็วสปีดต้นอะไรประมาณนั้น อาจจะไม่ถึงตรงนั้นครับแต่มันทดแทนด้วยวิสัยทัศน์มันสมอง การออกบอลที่ ชาญฉลาดและสามารถตัดสินเกมได้ มันกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเรย์เคนเนดีไปเลยครับแต่มันเกิดขึ้น หลังจากปีแรกนั้น นั่นหมายความว่า นักเตะใหม่ทั้งสามคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้ามองผลงานระยะยาว ประสบความสำเร็จทุกคนครับ แต่ในปีแรกมีปัญหาในการปรับตัวทุกคน แต่ละคนก็จะมียิบย่อยไปเป็นดาวรุ่งมั่ง ย้ายทีมใหม่ปรับตัวมั่งต้องเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นมั่ง มันเลยขมวดรวมกันหมดแม้กระทั่งตัวของบ๊อบเพสลีย์เอง ต่อให้เป็นคนใน ก็ยังเจอปัญหาของการรับมือกับความรับผิดชอบก้อนใหญ่ๆบทสรุปออกมาก็คือลิเวอร์พูลไม่มีแชมป์ครับ ฟุตบอลลีก จบอันดับสองครับ เป็นรอง แชมป์ก็คือดาร์บี้เคาน์ตี้สองคะแนน จุดพลิกผันก็คือสัปดาห์สุดท้ายนั่นแหละครับไปแพ้มิดเดิลสโบร จบไป เอฟ เอ คัพ ตกรอบสี่ครับ พ่ายต่ออิปสวิชทาวน์ ที่พอร์ตแมนโรด ลีกคัพ อันนี้แพ้มิดเดิลสเบอร์อีกแล้วครับ เป็น bogey team ของลิเวอร์พูลในซีซั่นนั้นเลยครับ เจอโบโรทีไรหนักหน่วงทุกที และก็เป็นมิดเดิลสเบอร์เนี่ยนะครับที่เขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบลีกคัพ คาบ้านแอนฟิลด์เลยนะครับ สุดท้ายคือคัพวินเนอร์สคัพอาจจะมีความทรงจำที่หอมหวานก็คือ ลิเวอร์พูลชนะ ทีมเล็กๆจากนอร์เวย์ครับ นักเตะหลายๆคนนั้นเหมือนเป็นนักเตะพาร์ทไทม์ดรัมเมนนะ เกมนั้นลิเวอร์พูลถล่มไป สิบเอ็ดศูนย์ นะยังเป็นสถิติ ยิงประตูสูงสุดในเกมยุโรปมันจนถึงทุกวันนี้ แต่พอมารอบที่สองครับ พ่ายต่อเฟรนซ์วารอส ด้วยกฎการยิงประตูทีมเยือนครับตกรอบไป เท่ากับว่า สี่ถ้วยสี่รายการหลักไม่ได้แชมป์เลยครับ และเป็นปีที่ เจ็บปวดมากของการเปลี่ยนแปลง เพราะมันต้องปรับตัวกันทุกภาคส่วนหลังจากที่บิลแชงคลีอำลาไป แต่อย่างน้อยที่สุดครับอย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นฤดูกาลเดียวที่ล้มเหลวของบ๊อบเพสลีย์ เพราะหลังจากนั้นครับ ทุกสิ่งอย่าง พอมันเข้ามือแล้วอ่ะ เพสลีย์พาลิเวอร์พูลกลายเป็นแบบ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เป็นกุนซือที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุด บนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูล เอาแค่แบบหลักๆนะฮะ เพสลีย์คุมทีม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ หกแชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่ง แชมป์ลีกสูงสุดเนี่ยแหละครับ สามแชมป์ยูโรเปียนคัพ ก็คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกณปัจจุบันนี้ สามแชมป์ลีกคัพ และอีกหนึ่งแชมป์ยูฟ่าครับ อาจจะขาดเป็นแค่ เอฟ เอ คัพครับที่ไม่ได้ แต่ในจำนวนนี้มันมหาศาลมากครับ มันยิ่งใหญ่มากนี่ยังไม่ต้องนับพวก ถ้วยซุปเปอร์คัพหรือ โล่การกุศลอย่าง Charity Shield นะครับ ที่ได้มาอีกแบบ ต้องมี หกเจ็ด ครั้งอะนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลครับ เก้า ปีในการคุมทีมของเพสลีย์ ลิเวอร์พูลคว้าได้ ยี่สิบ trophy ครับ มหัศจรรย์มาก แต่จุดเริ่มต้นในซีซั่นแรก ไม่มีแชมป์ครับ ไม่มีแชมป์ถ้วยหลัก เพราะมันคือปีของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเทียบกันณปัจจุบันครับ จาก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึงปัจจุบันครับ สองพันยี่สิบสี่ ห้าสิบ ปีพอดีครับที่ ลิเวอร์พูลถ้าจะบอกว่า กลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่คล้ายคลึงกันครับใช้เหมือนนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าความยิ่งใหญ่ของบิลแชงคลีย์กับเยอร์เกน คล็อป ผมว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน เป็นผู้สร้างเป็นผู้ปลุกวิญญาณเป็นผู้ผลักดัน เป็นผู้ทำให้องค์กรนี้กลับมามีชีวิตชีวา และประสบความสำเร็จอย่างรูปธรรม เมื่อแชงคลีย์อำลาไปเมื่อคล็อปอำลาไป มันต้องมีปีที่ ที่ยากต่อการคาดเดาครับ เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ส่งต่อไปถึงอันเดอร์สล็อตแหละครับ ผมกำลังจะบอกประมาณว่าขนาดในปีเจ็ดสี่ คนที่เข้ามาแทนคือคนในนะ อย่างบ๊อบเพสลีย์ที่รู้ทุกสิ่งอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูล ยังยากลำบากเลยครับยังไม่ได้แชมป์เลย กับซีซั่นนี้อาร์เนอ สล็อตเข้ามา เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ทั้งในเรื่องของฟุตบอล สตาฟโค้ชทุกคนไล่ไปถึงโครงสร้างบริหารจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าขณะในปีเจ็ดสี่ที่ ที่เลือกเอาคนในแล้วนะเลือกเอาคนที่รู้ทุกสิ่งอย่างแล้วนะยังยากเลยยังไม่ได้แชมป์หลักเลย ปีนี้มันเปลี่ยนใหม่หมดเลย เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เลย ผมไม่รู้มันจะยากหรือเปล่า แต่ เราเข้าใจในความกังวล ของแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ ให้มันเห็นภาพที่สุดก็คือ ประสบการณ์จากซัมเมอร์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ มันจะพอเยียวยาได้ครับ เรียนรู้จากอดีตได้ว่า เฮ้ยลิเวอร์พูลเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วนะ และหลังจากนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอาร์เนอ สล็อตจะพาทีม ประสบความสำเร็จ อย่างที่บ๊อบเพสลีย์เข้ามาสานต่อชังคลี่หรือเปล่า แต่ปีแรกจะยากเสมอครับ บางทีอาจจะยากเกินกว่าที่เราจินตนาการถึงด้วยซ้ำไป ยกเว้นเสียแต่ว่า มันจะเกิดความมหัศจรรย์จากภายใต้การทำทีมของอาร์เนอ สล็อต ซึ่งเราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คงต้องยืนยันคำเดิมครับว่า ฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูล ถ้าใครเป็นแฟนบอลหงแดง ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนกันเยอะหน่อย แล้วก็เรียนรู้ จากอดีตที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันแบบนี้ครับ แล้วก็ เชียร์ด้วยความ เข้าอกเข้าใจแล้วกันครับ แล้วก็ให้กำลังใจกัน เกินร้อยหรือเต็มร้อย ทุกครั้งที่ทีมลงสนาม ที่เหลือก็แค่ ภาวนาครับ ให้อาร์เนอ สล็อตและทุกคนที่เกี่ยวข้องสามารถ ปรับตัวได้เร็วสามารถ ทำให้ทีมสร้างผลงานได้อย่าง เสถียร แล้วก็ เดินหน้าต่อไป อย่างมั่นคงไปสู่จุดที่ ที่ที่ควรจะเป็นแล้วกันครับ ส่วนจะทำได้หรือเปล่านะอีกเรื่องนะ เอาแค่มาเล่าสู่ฟังว่าเออมันเคยเกิดขึ้นนะซัมเมอร์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เป็นแบบนั้น ซัมเมอร์สองพันยี่สิบสี่ไม่รู้ละมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่มันอาจจะยากแบบนั้นครับ ก็แค่ เตรียมรับมือกับมัน กับการ เชียร์ ฤดูกาลใหม่ ไม่ว่ามันจะสมหวังหรือผิดหวัง เดอะค็อปยังคงเป็น ผู้สนับสนุนของสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ เอ่อว่า <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างหรือไม่ครับพี่โอ้โหผมเชื่อมั่นในอาร์เนอ สล็อตต่างๆนานาก็ลองเข้ามาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในช่องผมนะครับ Yak DD ครับสวัสดีครับ